อยากให้โยมเห็นภาพว่าเราอยากให้พุทธศาสนาเข้าไปอยู่ในชีวิตของแต่ละคน ดังนั้นเนี่ยศาสนาไม่ได้เป็นเรื่องของวัด ฉะนั้นเหมือนกับที่โยมตวงเป็นอย่างที่โยมเป็นโยมตวงเป็นทุกวันนี้ก็เพราะส่วนหนึ่งคุณพ่อคุณแม่ปลูกฝังมาใช่ไหมอาม่า ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่อาตมาอยากจะบอกในในการเป็นธรรมะวันเกิดของโยมตวงก็คือว่า สิ่งที่เราคิดพูดทำดีหรือชั่วมากหรือน้อยส่งผลต่อตัวเราเองและคนอื่นเสมอ คราวที่เราได้พูดธรรมะวันเกิดของน้องวินนี่ไปแล้ววันนี้ตั้งใจอยากจะพูดธรรมะ ในวันเกิดของโยมตวงเพื่อให้สามเจเนอเรชันทั้งโยมตวงเองอาม่าและก็น้องวินนี่อยู่ตรงนี้แต่เนื่องจากเวลามีจำกัดก็ขอแค่ว่าสิ่งที่เราคิดพูดทำดีหรือชั่วมากหรือน้อยส่งผลต่อตัวเราเองและคนอื่นเสมอเพราะอาม่าปลูกฝัง ตัวโยมตวงโยมตวงจะเป็นอย่างที่เป็นโยมตวงจะมีคู่ชีวิตที่งดงามน่ารักเอ่อเพราะอย่างนี้สุดท้ายก็เลยมีน้องวินนี่ที่เป็นทั้งวินนี่แล้วก็ winner เนาะชนะชนะใจคนทั้งหลายซึ่งทั้งหมดที่พูดมาเนี้ยมันคือสิ่งที่ทุกครอบครัวทุกคนทำร่วมกันได้ฉะนั้นอาตมาก็ในส่วนของพระก็ขออนุโมทนาเบื้องต้นไว้แต่เพียงเท่านี้นะว่า สิ่งเราคิดพูดทำดีหรือชั่วมากหรือน้อยส่งผลต่อตัวเราเองและคนอื่นเสมอฉะนั้น ญาติโยมที่เป็นนักร้องใช่ไหมฮอนก็ เขาเรียกอะไรภาษาพระเขาเรียกวยาวัจไมยทำขวนขวายในทางที่ชอบก็ช่วยมาร้องเพลงให้ญาติโยมที่ฟังอยู่ได้มาร่วมบุญกันฉันก็ขออนุโมทนาเจ้าของวันเกิดคือโยมตวงแล้วก็ในส่วนของอาม่าที่ทำให้โยมตวงกำเนิดเกิดมาและน้องวินนี่ที่เป็น young youngest generation เป็นเล็กสุดแต่ว่าเป็นคนที่ทำให้ชีวิตของโยมตวงเติมเต็มท้ายที่สุดนี้ฮอนอาตมาขออ้างอิงอัญเชิญเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์โดยเฉพาะเอา บารมีอานุภาพขององค์พระบรมสารีริกธาตุซึ่งสถิตอยู่ณองค์บรมพจน์ด้านบนนั้นขอจงดลบันดาลให้โยมตวงและครอบครัวตลอดจนญาติโยมทั้งหลายเจริญด้วยจตุรวิธพรชัยคืออายุมีอายุยืนยาววรรณะมีผิวพรรณผ่องใสสุขะมีความสุขทั้งกายใจพละมีกำลังใจเข้มแข็งแข็งแรง ขอให้นำความสุขมาให้กับทุกท่านสมกับที่เป็น Happiness Ambassador หรือทูตนำสุขของมูลนิธิ แล้วก็ขอให้นำแต้มบุญมาสู่ทุกท่าน และขอให้ชื่อตวงตั้งเตาเติมแต้มบุญนี้ ได้สร้างบุญได้หนุนสังคม ให้เจริญด้วยความดีงามยิ่งยิ่งขึ้นไป คิดปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซก็ขอสิ่งนั้นๆจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จจงทุกประการเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
สวัสดีค่ะ พี่ตวงคะ Happy Birthday นะคะ มีความสุขมาก ๆ สุขภาพแข็งแรงให้ครอบครัวมีความสุข ทำสิ่งใดก็ให้คนรัก ให้มีแฟนคลับ เอฟ ซี เยอะ ๆ ที่สำคัญอย่างที่เราคุยกันไว้ พี่ตวงบอกว่าปีนี้บุญหนุนนำค่ะ ขอบุญหนุนนำให้พี่ตวง เอ่อมีความสุขความเจริญ ทำสิ่งใดก็ให้คนรักและเมตตานะคะ รวยแล้วรวยยิ่งขึ้นค่ะ Happy Birthday ค่ะ ความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะ จริงๆแล้วครูเจี๊ยบทราบจากมาดามตวงว่าวันนี้จะมีการทำบุญเลี้ยงวันเกิดนะคะ ก็เลยอาสาบอกว่าอยากจะพาลูกศิษย์มาร้องเพลง แล้วก็หาเงินเข้าร่วมกับมูลนิธิสถาบันการจัดการวิถีพุทธเพื่อสุขและสันตินะคะ ก็ได้มาฟังพระอาจารย์ท่านท่านท่านเทศนาแล้วก็มีความรู้สึกว่า ท่านเป็นท่านเป็นพระอาจารย์ที่สามารถที่จะดึงดูดให้คน ดึงดูดให้ถ้าเป็นเยาวชนฟังแล้วจะมีความรู้สึกว่า ถ้าเราเป็นพระวิถีพุทธแล้วนำความรู้องค์ความรู้ต่างๆมาเป็นเหมือนสะพานบุญดึงให้คนเข้ามาทำบุญ ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะสำหรับท่านที่โทรเข้ามาบริจาค แล้วก็ท่านที่ประมูลของด้วย ก็ขอให้มีความสุขความเจริญมากๆนะคะ
บอกเลยว่าวันเกิดของเราเนี่ยทุกคนก็คงเหมือนกันน่ะวันเกิดเราก็ฉลองวันเกิดใช่ไหมแต่ว่าจริงๆมันเป็นวันที่เรากำลังนับถอยหลัง ในชีวิตที่เราจะอยู่บนโลกนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คิดว่าถ้าวันนี้วันเกิดพรุ่งนี้ถ้ามันเป็นวันตายเราจะทำอะไรก็คิดว่าอยากทำสิ่งที่ดีๆแล้วก็มีคนที่เรารักมีกัลยาณมิตรมีสิ่งที่ทำแล้วเราเกิดความสุขแล้วก็เพื่อนฝูงคนรอบข้างมีความสุขค่ะก็ทำอะไรให้ดีที่สุดก็คิดถึงพระถึงเจ้าก็เป็นสิริมงคลอย่างหนึ่งก็มาวัดก็ไม่ต้องมาแค่มาตอนที่ไม่มีสติแล้วหรือว่าไม่มีลมหายใจแล้วมาวัดมาวันเกิดก็ได้เจ้าค่ะ